What's happening?
มิสเตอร์ชิเงโอ ฮาคายาวะ ประธานกรรมการบริหาร พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด และมาเวริก บีญาเลส นักแข่งสังกัด MOVISTAR YAMAHA MOTOGP ร่วมทำการเปิดตัว All New YZF R15 2017 รถจักรยานยนต์สายพันธุ์สปอร์ต ขนาด 155 ซีซี ตระกูล R Series ที่มาพร้อมกับดีไซน์โฉบเฉี่ยว และสมรรถนะแรงเร้าใจ ตอบสนองนักขี่ที่มีหัวใจสปอร์ต โดยงานนี้ Yamaha ยังได้ดึงนักบิดดาวรุ่งในรายการแข่งขันมอเตอร์ GP อย่างมาเวริค บีญาเลส มาร่วมเปิดตัว All New YZF R15 2017 ซึ่งถือเป็นการตอกย้ำความแข็งแกร่งของ Yamaha ในภาพลักษณ์ของความสปอร์ตี้ และนอกจากมาเวริค บีญาเลส จะมาร่วมเปิดตัว All New YZF R15 2017 แล้ว ยังร่วมเป็นกรรมการตัดสิน การแข่งขันประกวดการแต่งรถมอเตอร์ไซค์ของค่าย Yamaha รวมถึงร่วม Meet&Greet และถ่ายภาพกับกลุ่มลูกค้า Yamaha Club และ Yamaha Riders Club อย่างใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ
What's happening?